ครับผม สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ พบกับผมเมาเรคคอร์ดนะครับ กับรายการเมนูเทรดนะครับ แล้วก็เช็คหุ้นเช่นเคยนะครับ เรามาดู SET Index นะครับ ในวันที่ หนึ่งนะครับ กันยากันนะครับ Index วันนี้ปิดตัวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะครับ ลบไป ห้า จุดนะครับ อย่างที่บอกครับว่าไม่สามารถ ทะลุตรงจุด ที่เรา mark ไว้ตั้งแต่แรกไว้นะครับ ที่ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสองศูนย์ ตรงนี้แหละครับ คือถ้าไม่ทะลุได้นะครับ ตัวเซตก็จะค่อยๆ ปรับตัวลดลงลงมาเรื่อยๆนะครับ โดยมีแนวรับสำคัญหลักๆเลยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งสองหกศูนย์ นะครับ อ่า อย่างที่เราบอกไปนะครับ เป็นชุดตรงนี้นะครับ เล็งอยู่ประมาณนี้นะฮะ มันตัวเลขคร่าวๆอย่างชัดเจนไม่ได้นะครับ อาจจะหลุดลงมาที่ หนึ่งสองห้า กว่าๆนี้ก็ยังได้ นะครับ ในเล้งที่ที่เราวางไว้นะครับ เพราะว่าในเมื่อเซตไม่สามารถทำ new high ได้นะครับ เซตเองก็จะเป็นการทำ new low แทนนะครับ ตามกฎปกตินะครับของ SET Index นะ เรามาดูหุ้นฮอตนะครับของช่วงนี้กันนะครับ THANI นะครับ เป็นตัวที่ถูกกล่าวขานกันอย่างมากมายนะครับช่วงนี้ เนื่องจากวิ่งมาหลังจากเบรกกรอบ การสะสมมานะครับ แล้วก็ ยังไม่ค่อยจะหยุดเท่าไหร่นะครับ หลังจากเบรกตรง สามจุดสอง มาได้นะครับ นี้วิ่งขึ้นมาที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คือด้วยตามกฎของ หุ้นไทยนะครับ ไม่รู้ผมอาจจะคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ของหุ้นไทยนะครับ ถ้าวิ่งมาได้ที่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะมีการพักฐานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เพื่อนๆต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ คือคิดง่ายๆโดยการที่ไม่วัดฟิโบนัชชีไม่วัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ คิดที่ สามจุดสอง นะครับ วิ่งไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆเอา ผมลองวางอย่างนี้เลยนะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง นะครับ นี่นะครับ คราวนี้เรามาลองวัดฟิโบ ว่ามันยังจะพอได้หรือเปล่า คร่าวๆ อ่า ปรากฏว่าเป็นไงครับ ใกล้เคียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แก็บในการเล่นที่จะถึงตรงประมาณสัก สี่จุดสอง เนี่ย มันจะค่อนค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะครับ หรือเนี่ยครับ เหลืออยู่ประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับ ตัว THANI เองเปิดโดดประมาณสัก สี่บาทหกสิบ ถ้าเพื่อนๆตามวันพรุ่งนี้นะครับ คือเล่น day trade ก็เหลืออยู่แค่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าอะไร ทำไมถึงคิดว่าเปิดโดดนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเซ็ตลงมาเยอะแล้วก็ rebound ตามตลาดของดาวโจนส์นะ ที่ มีการปิดเขียวในวันนี้นะครับ ตัว THANI เองก็จะขึ้นไปตรงนี้ ถ้าไม่สามารถจะรู้ สี่จุดสอง มาได้ก็จะพักฐาน นะครับ ก็ต้องรอซื้อตรงตรงนั้นก็ได้นะครับ สำหรับ THANI ก็ยังมองเป็นสัญญาณที่ ที่ดีนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นแหละนะครับ THANI ก่อนหน้านี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ บาทกว่าอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่า THANI นะครับ มีการเพิ่มทุนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงหน้าต่างของ Settrade นะครับ เข้ามา Settrade นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า THANI นะครับ เป็นชื่อหุ้นนะครับ เข้าไป เราก็จะได้หน้าต่างนี้ออกมานะครับ ราชธานี Leasing นะครับ ในนี้ก็จะบอกหลายๆอย่างครับ ราคา ceiling เท่าไหร่อะไรเหมือนคล้ายๆกับ หน้าต่างของ Settrade ปกตินะฮะ อัตราการปันผลอยู่ที่ ห้าจุดแปด สาม แล้วก็ถือว่าไม่เลวนะครับ แล้วก็ อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุด สองสี่ นะครับ <coughs> เรามาดู ไอ เอ Consensus นะครับ ที่ให้ไว้นะครับ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณราคา สามจุดหกหก นะครับ โบรกเกอร์แต่ละโบรกก็ให้ไว้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เป็น ให้ recommend เป็น buy ทั้งหมดนะครับ ทั้งอัปเดตล่าสุดประมาณวันที่ ยี่สิบหก นี้ ตอนนี้อยู่ที่ ราคาของ THANI อยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ นะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงกันกับประมาณตรงนี้แล้วนะครับ โนมุระ กับ เค ที บี เอส นะครับ ให้ไว้ที่ สี่ บาทอัพเนาะ ก็ มีข่าวบริษัทอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับ ของ THANI THANI เองนะครับ ก็มีการเพิ่มทุนหุ้นละ หนึ่ง บาทในอัตราส่วน สอง ต่อหนึ่ง นะครับ สองต่อหนึ่ง หุ้นเดิมนะครับ คือมีสองหุ้นก็ต้องจ่ายหนึ่งหุ้นนะครับ ก็จะต้องจ่ายเงินในประมาณวันที่ หกถึงเก้า ตุลาคมแล้วนะครับสำหรับคนที่มีหุ้น THANI ตั้งแต่ตอน เขาขึ้นเพิ่มทุนนะครับ คราวนี้เรามาดู ว่าเป็นยังไงนะครับ ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ก็ พี อี อยู่ที่ สิบเอ็ด เท่านะครับ ถือว่าไม่แพงนะ พี บี วี นะครับ อยู่ที่ สองจุดหก นะครับ ก็เกินมา หนึ่ง ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็ยังเป็นนะครับบริษัทธนชาตินะครับ เป็นของธนชาตินะครับ กองทุนเปิดต่างๆนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ เลวนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ ฟรีโฟลตอยู่ที่ประมาณ สามสิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ไม่ได้เยอะนะครับทำให้หุ้นเนี่ยมันเบานะครับ แล้วก็วิ่งได้ดีนะครับ สามารถลากราคาขึ้นได้นะครับ เนื่องจาก เมายังอยู่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็การปันผลของหุ้นตัวนี้ปันอย่างต่อเนื่องเนาะ ก็มีการแตก หุ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ย สี่ต่อหนึ่งมั่ง สี่ต่อหนึ่ง ก็มีปันอยู่เรื่อยๆนะครับ บริษัทก็มีเงินสด จากการเพิ่มอ๋อยังไม่ได้เพิ่มทุนนะครับ ก็มีเงินสดอยู่บ้าง นะครับ ในส่วนของกำไร เงินสดสุทธิ กำไรก็ยังกำไรแบบสม่ำเสมอนะครับ ก็ไม่ได้มีการขาดทุนอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ฐานะทางการเงินค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับทำให้ราคาของ ตัวหุ้นนั้น ไปในทิศทางที่ดีครับ เหมาะสมกับ ราคานะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันใกล้กับตรงที่เขา แนะนำกันแล้วนะครับ เป็นราคาที่คาดหวังกันแล้วนะครับ เราทำได้เพียงแค่ตีเทียนลายรองรับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถามว่าราคามันสามารถโดดขึ้นไปได้ไหมครับ ไปได้เรื่อยๆนะ ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับ ตัว THANI เองนะครับ สามารถขึ้นไปที่ สี่จุดสอง ได้ก็ให้ระมัดระวังในการ เทคกำไรด้วยนะครับ ถ้าปรับตัวลดลงมานะครับ ก็ไม่ควรต่ำกว่าประมาณ สามจุด แปดหก นะครับสำหรับ THANI นะครับ นี่ระยะสั้นนะครับ แต่ถ้ายื้อกันยาวๆจริงๆนะครับ THANI ก็ สามารถลงมาได้ถึง สามจุดสี่ นะครับ ก็ยังกราฟเองก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่ก็การเก็งกำไรก็จะยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ถ้าลงมาลึกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ปรับราคาให้ลงมาลึกนะครับ เขาจะพยายาม ถ้าเขาจะดึงต่อไปเนี่ย เขาจะเอาราคาเนี่ย ไม่ต่ำกว่าประมาณ สามจุดแปด แน่นอนนะครับ สำหรับ THANI นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็น overbought แล้วนะครับ ตรงนี้เป็น overbought ถ้า overbought ตรงเนี้ย มีทางเดียวครับ คือไล่ราคาอย่างเดียวเลยครับ ก็มีโอกาสไปได้นะครับที่ สี่จุดสี่ สี่จุดเจ็ด นะ นี่ครับ high เดิมอยู่ สี่จุดห้า นะ high ก่อนหน้านี้เป็นลำดับลำดับนะครับสำหรับตัว THANI นะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีหุ้นเล่นมากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ SET Index นั้นไม่ค่อยจะดี ครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ เอามาฝากกันนะครับ